โอ้ มามามาคนเก่งลงมาลูกคนเก่งลงมาลูก โอ้โห ไอสุดหล่อ ไอสุดหล่อพ่อมันนี่ฝันหาทุกวัน <laughs> ดูซิว่าใครจะแสบกว่ากัน โอ้ได้ลงแล้วลูกได้ลงละ ใจเย็นลูกใจเย็น
พวกนั้นลงไปข้างล่าง
อ้อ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 ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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 ใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน